ท่ามกลางกระแสการเติบโตของโลกแห่ง เอ ไอ ในปัจจุบัน อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก็ได้เติบโตอย่างมหาศาลตามไปด้วยกัน บริษัทชั้นนำด้านการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ชื่อดัง ที เอส เอ็ม ซี หรือไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company บริษัทผู้ผลิตชิปประมวลผลขั้นสูงให้กับผู้พัฒนา เอ ไอ ต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Tesla Apple Microsoft Dell และอื่นๆ ที่เข้ามาในอุตสาหกรรม เอ ไอ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตชิปขั้นสูงสำหรับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และการประมวลผลควอนตัมคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนชิปเหล่านี้ทั่วโลก แต่สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือประเทศไต้หวันที่ตั้งผลิตโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี นั้นมีปัญหาสภาวะขาดแคลนน้ำจืด เนื่องจากการผลิตชิปได้ใช้น้ำจืดมากถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ตันต่อวัน ไต้หวันในฐานะศูนย์กลางผลิตอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ระดับโลกได้เตรียมการรับมือปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจส่งผลให้อุตสาหกรรมการผลิตชิป ซึ่งส่งผลกระทบต่อซัพพลายเชนระดับโลก อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ไต้หวัน ซึ่งเป็นแหล่งการผลิตชิปในเมืองไถหนาน ได้ขอให้โรงงานต่างๆ ลดการใช้น้ำในกระบวนการผลิตลง สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกับศูนย์กลางการผลิตอีกแห่งในเมืองเกาสง ทั้งนี้ไต้หวันเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำ เนื่องจากต้องพึ่งพาน้ำฝนตามฤดูกาลในการเติมเต็มอ่างเก็บน้ำ แต่ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมลดลง ขาดช่วงเป็นเวลานานตั้งแต่สิงหาคม สองพันสิบเก้า อุตสาหกรรมการผลิตชิปนั้นใช้น้ำเป็นจำนวนมาก โดยโรงงานต่างๆ ใช้น้ำปริมาณมหาศาลในทุกๆวันเพื่อหล่อเย็นเครื่องจักรและรักษาแผ่นเวเฟอร์ให้สะอาดจากฝุ่นและคราบหรือสิ่งตกค้างต่างๆ ข้อมูลจาก เอส แอนด์ พี เปิดเผยว่า ที เอส เอ็ม ซี ใช้ปริมาณน้ำต่อหน่วยเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเปลี่ยนไปเริ่มผลิตชิปประมวลผลขนาด สิบหก นาโนเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้ ที เอส เอ็ม ซี มีมาตรการในการลดการใช้น้ำ รวมถึงโรงงานรีไซเคิลน้ำเสีย ที่เริ่มดำเนินการในกันยายน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสามารถนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ได้ราว หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ส่วนทางไต้หวันก็มีแผนสำรวจและขุดเจาะแหล่งน้ำแห่งใหม่อีก ห้าสิบสี่ แห่ง โดยคาดว่าจะสามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ตันต่อวัน ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน นอกจากนี้ยังมีโครงการท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำซือเหมินไปนิวไทเป ไปยังเมืองซินจู ซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตชิปสำคัญอีกแห่งหนึ่งของไต้หวัน และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบหก ครับ นอกเหนือจากเรื่องน้ำแล้ว พลังงานไฟฟ้าก็สำคัญเช่นกัน ล่าสุดไต้หวันมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตขาดแคลนไฟฟ้า ซึ่งการผลิตชิปนั้นต้องใช้ปริมาณไฟฟ้าจำนวนมาก มีการคำนวณการใช้ไฟฟ้าของ Chatbot เอ ไอ ChatGPT หนึ่ง ครั้งใช้พลังงานไฟฟ้ามากกว่า Google ถึง สิบ เท่า และแนวโน้มการใช้ เอ ไอ นี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ หากวิกฤตดังกล่าวเกิดขึ้นก็จะทำให้ห่วงโซ่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีรวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะต้องใช้ชิปขับเคลื่อนนั้นสามารถรวนทั้งระบบได้ครับ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ และด้านเทคโนโลยีอื่นๆ อาจจะหยุดชะงักไปด้วย
เราย้อนไปดูสถิติย้อนหลังกันครับ ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา ไต้หวันเผชิญปัญหาไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ สาม ครั้ง และยังมีไฟฟ้าดับเป็นจุดๆ อีกหลายครั้งตลอดทั้งปีที่ผ่านมา โดยช่วงล่าสุดเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทางตอนเหนือของไต้หวันต้องเผชิญปัญหาไฟฟ้าดับหลายครั้งภายในระยะเวลา สาม วัน สถิติที่น่าตกใจคือ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกาะแห่งนี้เกิดเหตุไฟฟ้าดับมากถึง สามร้อยสิบสาม ครั้ง โดยไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในปีนั้น ส่งผลกระทบกว่า ห้า ล้านครัวเรือน นอกจากนี้ไต้หวันยังเคยเกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนเกือบ เจ็ด ล้านครัวเรือนมาแล้วด้วยครับ ตามข้อมูลจาก Atlantic Council องค์กรวิจัยด้านต่างประเทศ เมื่อดูที่การบริโภคพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะพบว่าสัดส่วนกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเหล่าบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง และที่น่าเป็นห่วงคือมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานในไต้หวันอาศัยการนำเข้า โดยแหล่งพลังงานหลักมาจากถ่านหินและก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศที่สูงเช่นนี้จึงกลายเป็นความเสี่ยงสำคัญ ถ้าหากไต้หวันถูกปิดล้อม หรือเส้นทางพลังงานถูกตัดขาด ด้วยเหตุนี้อาจจะทำให้อุตสาหกรรมการผลิตชิปเป็นไปอย่างล่าช้า และจนถึงทำให้ราคาเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกนั้นแพงขึ้น จะเห็นได้ว่าท่ามกลางความร้อนแรงของวิกฤตพลังงานโลกไต้หวัน เผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงที่อาจสั่นสะเทือนบัลลังก์ผู้นำชิปของโลก นั่นคือวิกฤตไฟฟ้า และวิกฤตขาดแคลนน้ำ หากปราศจากไฟฟ้าและน้ำสะอาดแล้ว โรงงานอุตสาหกรรมแม้จะเต็มไปด้วยชิปสุดล้ำ เทคโนโลยีขั้นสูง ก็ไร้ความหมาย หากสายการผลิตต้องหยุดชะงัก ซึ่งอาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและเศรษฐกิจโลก
หากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ ผมไทม์จาก Idealgroups Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ